ติงติงติงหยิบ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 แตงโม
ขอทำให้ดูว่าแตงโม ปราบซอมบี้ยังไง
มานี่เลยซอมบี้ มานี่เลยโอ๊ยเนี่ยดิ้นเยอะจนมันจะหลุดแล้วเนี่ย นี่ ไปไหนไม่ได้แล้วแน่จริงก็กัดไม่ได้ ไปดูแล้ว
พี่ต้องถือแตงโมให้หน่อย
ถือทำไมอ่ะเดี๋ยวนะน้องจริงๆป่ะ
พี่ต้องแตงโมอ่ะ
ติง เราลืมอะไรบางอย่างปะ
ไม่ลืม
แตงโม
เออใช่แตงโม เฮ้ย
ซอมบี้
เฮ้ย
ติงพี่ไม่ไปนะอย่างเงี้ยแล้วเราลืมแตงโมด้วยอ่ะ
อ้าวซอมบี้ไปแล้วเราก็ไปเอาดิเร็ว
ไม่เอา นั่นไงแตงโม
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
ดีนะแตงโมไม่แตก
เออใช่พี่ต้องถือดีติงนัก
ติง กุญแจมือ
เฮ้ยหายได้ไงอ่ะ
ไม่มีซอมบี้
อ้าวแต่ว่า
ติงเร็วเร็ว เร็ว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 ลงก็นี่ลงก็นี่ลงก็นี่ ติงติงติงหยิบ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 แตงโม ติงรอพี่ด้วย สนุกสนุก ติงมันจะมาแล้ว
กินซอมบี้เว้ย มือปราบสัมภเวสีซอมบี้เว้ย แกต้องโดนแน่ <laughs> เฮ้ยซอมบี้ เฮ้ย ไอ้ว่าแกเป็นซอมบี้แล้วแกจะรอดกันล่ะ ไหนวะ
โอ้จริงเร็วเร็วเร็ว เหนื่อยอ่ะ
โอ้เหนื่อยอ่ะ
โอ้ โอ้จริงเหนื่อย
งั้นเรามานั่งพักก่อนไหม
โอ้ยเราพัก ซอมบี้วิ่งอย่างเร็วเลยรอบเนี้ย โอ้ โอ้
แตงโมก็หนักอีกเพือกตรงนั้นดึงอย่างเดียวเลย
มั่วละไม่ใช่แหละไม่นะอาจจะตกแบบตอนแรกไง
เอา หนูมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ฮะ ก็เมื่อกี้มีซอมบี้อ่ะหมอปลาเหรอ
ไม่ใช่หมอปลาหมอเบิร์ด เฮ้ยมาทำอะไรนะซอมบี้ไปไหนหมดเนี่ย
ไม่รู้ว่าหนูวิ่งมา
ใช่
มันน่ากลัวมากเลยนะหมอเบิร์ดมันแบบว้าอย่างนี้เลย
แตงโมเกือบก็ตกแล้วอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว หมอเบิร์ดแล้วจัดการซอมบี้ให้เว้ย
จริงเหรอ
เจ๋ง
หมอทำไงอ่ะ
มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนหน่อย
งั้นเอาแตงหนูไปไหมคะ
เฮ้ยหมอดีเลย
แตงโมแตงโม
ได้ หมอทำให้ดูว่าแตงโม ปราบซอมบี้ยังไง
โอ้ งั้นตรงนู้นไปเลยหมอ
ไปไป
ไปเลย ทำไมต้องทำตรงเนี้ยหมอเบิร์ดปกติเขาทำกลางแจ้งไม่ใช่หรอ
ใช่
ทำอะไร
ก็แบบเสกคาถาไง
ใช่
เสกคาถาอ๋ออยากรู้ใช่ไหม
ใช
ว่าปราบ่ยังไงใช่ไหม
ใช่เพราะว่าโอ้โหถ้าเกิดว่าไปเสกหน้างานแล้วไม่ได้ผลนะหนูไม่อยากเป็นซอมบี้นะ
ได้ โอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวทำให้ดู
ไหนอะไหนอะคาถา
เดี๋ยว <laughs> มาแล้วเว้ยนี่ไงที่ปราบผี
เดี๋ยวนะ สลับกันไม่ใช่หรอหมอ
เฮ้ยเสกนี่เสกมาเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
โอเคโอเคโอเคแล้วหนูจะไม่เสียเปรียบใช่ไหมเนี่ย
ไป
หมอแตงโมไปเนี่ย
ไอ้ปราบผีอ่ะผีใส่หม้อนี่ไง
อ๋อโอเค งั้นก็ไปเลย
ไป
ไป
ลุย
หมอถือแตงโมแตงโมหมอแตงโม
โม
โอเคโอเค
นี่ยังตรงเดี๋ยวละ
ไปไปแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว
เอากระติกมา มาฝามา ไอ้ฝาฝา
เร็ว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  เย้ ทำได้แล้ว
ซอมบี้มันอยู่ในนี้หมดแล้ว
เย้ ว่าเราจะไม่เป็นซอมบี้แล้วใช่ไหมหมอ
หมอแตงโม
แตงโมเอามา
เป็นค่ายาเกียนค่ายาเกียนใช่ใช่ใช่ โอ๊ยอย่าเปิดอย่าเปิด
หลุดแล้วปิดดีๆปิดดีๆ
อย่าเปิดโอ้โหอยากเป็นซอมบี้เหรอ หมอเราจะให้หนูเอากลับบ้านเนาะ
ไปเดี๋ยวเราไปลอยน้ำกัน
อ๋อโอเคไป
ไป
ไปแล้วหมอแล้วเราจะทำไงกับแตงโมเนี่ย
โอ้ยนี่ก็ถือมานานแล้วหนักนะเนี่ย โยนไปเลยแล้วกัน
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้
แล้ว
ไกลมาก โอ้มันสั่นนะหมอแล้วหนักด้วยเนี่ย
ไม่เชื่องเลยไม่เชื่องเลย เฮ้ยโยนทิ้งไปเลยแล้วกัน
โยนทิ้งเลยเหรอ
ได้โยนทิ้งน้ำไปเลย
1 2 3เอ้ามันจะไม่เป็นไรเหรอหมอ
ไม่เป็นไรหรอกไป
หวังว่าจะไม่ต้องเจอกันอีกนะซอมบี้
ไปไปไป
งั้นหนูไปแล้วนะหมอ
ไป
ไปบ้านเราทางนี้บ้านเราทางนี้บ้านเรา
บายบายเด็กๆ
บายบายบาย